หลังจากมีเบาะแสนะครับของสมาร์ทโฟนจากทาง Motorola ในซีรีส์ E Motorola E6i นะครับ Motorola E7i Power ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดก็มีเบาะแสของสมาร์ทโฟนซีรีส์ G อย่าง Motorola G40 5G หรือ 40 5G นะครับ ออกมาอย่างเพิ่มเติม ในเบื้องต้นนะครับคาดว่า Motorola G40 5G ชื่อรหัส IBIZA มีจุดเด่นนะครับรองรับ 5G แล้วก็ประหยัดพลังงาน แล้วก็ราคาประหยัดด้วยชิป Qualcomm Snapdragon 480 รุ่นใหม่ล่าสุด จับคู่กับ RAM นะครับ6 GB มาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัว มีความละเอียด 48 ล้านพิกเซล พร้อมหน้าจอ IPS LCD นะครับ มีค่า refresh rate อยู่ที่ 90 Hz ด้วยตัวนี้ บนระบบปฏิบัติการ Android 11 เวอร์ชันใหม่นะครับสำหรับ Motorola 40 5G นะครับ คาดว่าจะเปิดตัวที่ประเทศอินเดีย อย่างเร็วที่สุดนะครับ ก็ปลายเดือนกุมภานี้ ซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าเปิดตัวตามเวลานี้จริงหรือไม่ และมีราคาที่เท่าไหร่ และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดที่ผมอัปเดตมาให้เพื่อนๆนะครับ ถ้ายังไงกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ